พร้อมกัน
เศษเก้าส่วนเก้า เศษเจ็ดส่วนเก้า เศษหนึ่งส่วนเก้า เศษสามส่วนเก้า เศษหกส่วนเก้า
เยี่ยมมาก อ่านได้ถูกต้อง วันนี้จะให้เรียงลำดับ จากน้อยไปหามาก กรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ กรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน ให้ไปดูที่ตัวเศษ ตัวเศษไหนมีค่ามาก ก็จะมีค่ามากกว่า แต่ข้อนี้คุณครูให้เรียงจากน้อยไปมาก อันไหนมาอันดับแรกคะที่มีค่าน้อยที่สุด
เศษหนึ่งส่วนเก้า เศษสามส่วนเก้า
ต่อค่ะ
เศษหกส่วนเก้า เศษเจ็ดส่วนเก้า เศษเก้าส่วนเก้า
เยี่ยมมาก เก่งมาก เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย